คุณแม่ต้องขออนุโมทนาต่อบุคคลที่อยู่ทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังของงานธรรมโฆษณาชุดไม่ยึดติดจริงๆค่ะ เพราะในบรรยากาศของการเปิดตัวนั้น ผู้คนได้ยกมือขึ้นกล่าวคำว่าสาธุ เราจึงเห็นบรรยากาศของการเปิดตัวที่ทั้งมีความสนุกสนาน และมีความจริงใจที่จะให้กำลังใจคนทำงานค่ะ
ผมว่าที่อินเดียเนี่ยโดยเฉพาะพาราณสีเนี่ย ถ้าใครเคยไปนะฮะมันจะเป็นที่ที่ สี่พัน ปีมาเขาบอกว่ามันยังไม่เปลี่ยนเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเทวทูตที่พระพุทธเจ้าไปเจอเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นคนแก่คนเจ็บคนตายนักบวชยังมีให้เห็นครบที่นั่นนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ความรู้สึกที่เราไปยืนอยู่ตรงพาราณสีนั่นแหละ ผมว่าถ้า ถ้าเราได้คิดสักนิดนึงเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นพุทธก็ได้เลยนะฮะ มันจะมันจะมาเองฮะมันจะมาให้เรารู้สึกเองว่า ชีวิตมันก็เท่านี้จริงๆนะ โดยเฉพาะญาติของคนตายนะฮะ
ค่ะ
ผมว่าเขาทำทุกอย่างภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วก็ แล้วก็ปล่อยให้เป็นเรื่องที่ธรรมดาที่สุดฮะ โดยเฉพาะเวลาที่เขาแห่ศพนะก็ต้องแห่ศพเมื่อกี้ถ้าเห็นนะฮะ
ค่ะ
เวลาแห่ศพเขาก็บอกว่าความตายเป็นเรื่องจริง เขาบอกว่าความตายเป็นสัจธรรม
ค่ะ
เวลาเขาแห่ไปเขาก็พูดว่าความตายเป็นสัจธรรมความตายเป็นสัจธรรมความตายเป็นสัจธรรมแล้วแห่ไปทั้งเมืองเลยครับ
ค่ะ
ก็ผมว่าใครไปอยู่ตรงนั้นน่ะก็จะซึมซับบรรยากาศแบบนี้ไป แล้วมันก็เลยเป็นที่มาของสคริปต์แบบนี้ฮะว่าพอเราไปอยู่ตรงนั้นเราก็รู้สึกว่าเราก็รู้สึกได้อย่างที่ที่เรารู้สึกกันนี้
ค่ะ
ในใจฉัน ฉันมี
ร่วมธรรมสวัสดีโดย ปตท.